สวัสดีลูกค้าทั้ง เจ็ดพัน คนดูเลย เจ็ดพันเจ็ดร้อย คนดูนะคะสวัสดีทั้ง เจ็ดพันเจ็ดร้อย คนดูเดี๋ยวเราจะมาจุดนะคะเพื่อแจกแนวทางเลขธูปกันนะคะธูปนี้สามารถตามได้ทั้งนอยและลาวแต่ใครรอนอยเน้นๆนะคะรอนอยเน้นๆและลาวเน้นๆรอสักครู่เด้อ ใครรอนอยเน้นๆและลาวเน้นๆรอสักครู่นะคะ โอ้วันนี้อ่านทันใจเลย มาสวัสดีนะคะ เจ็ดพันหกร้อย คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละแชร์ก่อนเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปที่แนวทางเลขทูปกันนะคะที่แนวทางเลขทูปกันเดี๋ยวเอ่อน่าจะเป็นคืนนี้นะคะหนึ่งจะจุดธูป อาจจะนะอาจจะเป็นคืนนี้ คืนนี้นะคะจะมีการจุดธูปรัฐบาลไทยเดี๋ยวขออนุญาตขอลาวกับน้อยก่อนเนาะ ไฟแช็กโคตรโหดร้ายเลยอะ มา แป๊บหนึ่งเด้อลูกค้าวันนี้จะแจกแนวทางฮานอยลาวแล้วก็รัฐบาลนะคะฮานอยลาวแล้วก็รัฐบาลไม่มีค่ะว่ากลุ่มที่อยู่แล้วไม่มีเลขวางลูกค้าไปอยู่กลุ่มไหนคะเพราะว่าแอดมินหนึ่งรันเลขทุกกลุ่มค่ะไม่มีกลุ่มไหนที่ไม่รันเลยนะคะรันเลขทุกกลุ่มนะจ๊ะ ลูกค้าเวลาเข้าไปแล้วลูกค้าช่วยอ่าน กันที่ฮานอยก่อนเลยค่ะลูกค้าขาใครที่จะรอเข้ากลุ่มกดสี่มารอเลยค่ะ ใครรอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กดสี่มารอเลยค่ะ อย่ามาแบบอย่ามา อย่ามาแบบอย่ามาแบบเพนี่กันหนึ่งเลยจริงๆหนึ่งเป็นคนแบบนี้แหละลูกค้าเก่ามารู้กันดีรู้กันหมดหนึ่งแล้วใครแคปนอยแล้วแจ้งแคปนอยนะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปลาวต่อแล้วก็ต่อรัฐบาลไทยนะคะใครแคปฮานอยแล้วแจ้งแคปนอยลูกค้าเก่ารู้อยู่แล้วว่าหนูเป็นคนแบบไหนพี่แม่น้ำเงินค่ะ เซลอีกแล้วเซลแม่น้ำเงินอีกแล้ว ลูกค้าบางคนอะบูชามาโอ้ยนานเกินหนึ่งปีอะใครที่อยากเข้ากลุ่มวีกดสี่มารอนะคะเดี๋ยวหนึ่งขออนุญาตขออนุญาตปล่อยแนวทางฮานอยก่อนนะคะพรุ่งนี้หนึ่งจะไม่ได้ไลฟ์สดนะพรุ่งนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเพราะพรุ่งนี้หนึ่งต้องไลฟ์โละของออกจากโกดังนะคะ ลูกค้าฟังนะหนึ่งไม่เคยบอกเลยว่าหนึ่งเป็นคนดีนะหนึ่งดีมากๆเลยนะคะมากราบไหว้หนึ่งเถอะไม่ใช่